SunitJo Travel Channel ครับ YouTube ครับ อันนี้คือพระธาตุจำปานะครับ อายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับทีนี้บูรณะโดยกรมศิลปากรนะครับนี่ครับ
จะเดินรอบไหม
โอ้ได้ได้ครับ นี่ครับ
เดินข้างนี้ก็ได้
อ่าเดิน อายุประมาณเป็นร้อยปีเลยนะท่านเนาะ
ร้อยปีกว่าครับ
โอ้อันนี้เป็นเป็นน้องชายหรือพี่ชายของเอ่อหลวงหลวงปู่
หลวงตาชื่น
หลวงตาชื่นหลวงตาชื่น
ครับผม
พี่ชายหรือน้องชายครับ
น้องครับ
เป็นน้องชายของหลวงตาชื่น
ครับผม
อายุก็เจ็ดสิบเนาะของท่าน
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดย่างเข้าแล้วครับ
เจ็ดสิบเอ็ดย่างเขาแล้วเนาะยังแข็งแรงสุขภาพดี อันนี้พาผมมาที่วัดบ้านเกิด เออวัดบ้านเกิดเนาะ
ครับวัด
หลวงหลวงตาชื่น
พระธาตุจำปาครับ
ที่นี่คือพระธาตุจำปานะครับ
ครับผม
อยู่อำเภอเออบ้านเสาเล้าใหญ่
โพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์จังหวัด
นครพนม
นครพนมนะ <laughs> ผมจะพูดสกลนครอยู่เรื่อยเลยนะครับ นครพนมนะ
ครับนครพนม
โอ้โหนี่
อันนี้คือว่าพระธาตุจำปา
พระธาตุจำปา
วัดพระธาตุเก่าแก่ครับ
พระธาตุเก่าแก่ ถ้า ถ้าถ้าเทียบกับพระธาตุพนมนี่อันไหนเกิดก่อนนะครับเนี่ย
พระธาตุพนมใกล้ใกล้เคียงกันครับผมใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงเนาะ ใกล้เคียงกับพระธาตุพนมเลยเนาะนี่ครับ สวยงามมากนะฮะพระธาตุจำปา ตรงนี้เขาจะเรียกว่า โบสถ์ใช่ไหม
ครับโบสถ์
เป็นโบสถ์นี่ก็นี่ก็ทำใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับแบบว่าทำใหม่ครับ
อ๋ออยู่ข้างพระธาตุเลย
แบบซ่อมแซมหลังเก่าเพราะหลังเก่ามันชำรุดไปก็เลยว่าซ่อมแซมใหม่
อ๋อซ่อมแซม หลังเก่าชำรุดไปนะฮะก็เลยซ่อมแซมขึ้น
ซ่อมแซมใหม่
โทรศัพท์เข้าแล้ว <laughs> อ่ะเสียงของใครของผมเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ อ๋อนะครับ นี่ครับโอ้แล้วแล้วเดี๋ยวนะศาลาอันนี้เขาเรียกศาลาใช่ไหมครับการประเรียน
ครับ
ซึ่งหลวงสมัยที่ว่า หลวงตาชื่นยังยังเอ่อเป็นฆราวาสเขาเรียกนะยังไม่บวชอ่ะ
ยัง ยังไม่ได้บวชครับยังยังไม่ได้บวชครับ
ก็หลวงตาชื่นเป็นเป็นคนสร้าง
เป็นคนสร้างครับไม่ใช่แต่เฉพาะลายครับลายหงลายหน้าไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
นอกนั้นท่านท่านทำหมดเลยครับ
อ๋อ
ที่ลายนี้จั่วในนี้ไม่ไม่ใช่ครับ
อืม
แต่มุงหลังคาพื้นปูกระเบื้องใช่หมดเลยท่านพาลูกหลาน
อ๋อกี่ปีมาแล้วครับที่ว่าหลวงตาชื่นสร้างไว้เนี่ย ประมาณ
ประมาณ เอ่อเกือบยี่สิบปีแล้ว
เกือบยี่สิบปีเนาะอ๋อแต่หลวงตาชื่นเนี่ย
ครับผม ใกล้ๆจะถึงแล้ว
หลวงตาชื่นเนี่ยเพิ่งจะไปบวชเมื่อประมาณสิบเอ็ดปี ที่ผ่านมานี่เองเนาะ
ครับผม
หลวงตาชื่นเป็นคนหมู่บ้านนี้เลยป่ะครับ
ครับหมู่บ้านเสาเล่านี่แหละ
เสาเล้าเนาะมันไม่ทราบว่าบ้านอยู่ทางไหนครับบ้านหลังเก่ายังอยู่ไหม
ในบ้านหลังเก่านี่ครับ
เฮ้ยทางไหนอ่ะมองเห็นไหม
ติด ติดวัดนี่ด้วยนี่
นั่นน่ะอ๋อบ้านไม้นั่นน่ะ
นี่หลังหลังจากบ้านหลังนี้แหละครับนี่นี่นี่
อ๋ออยู่ด้านหลังบ้านไม้
นี่ไม้ไม้ไม้สังไพรนี่ครับ
อ๋อหลังหลังไม่ใช่หลังนี้แต่
ไม่ใช่ครับเออด้านหลังไป
ด้านหลังไปอีกเนาะ อ่าด้านนี้บังเนาะอยู่ติดวัดเอ่อวัดพระธาตุ จำปาเลยเนาะอ๋อเนี่ยบ้านหลวงตาชื่นอยู่ที่นี่เอง
พระราชจำปา ครับถ้าถ้าอยากเห็นผมพาไปก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวไปดูบ้านเกิดท่านนี่ก่อนเนาะดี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 นี่
ผมพาไปหมดเลยก็ได้
ห้าพายหมดเลยนี่เป็น โยมน้องชายนะหลวงตาชื่นนะ ใจดีมากนะพาผมมาทัวร์วัดเนาะ มามาเพิ่งมาวันแรกเหมือนกันนะครับที่นี่
นี่กำลังกำลังสร้างอยู่แบบว่าประตูโขงด้านนี้แหละ
อ๋อนี่คือหลังคือประตูโถง
ครับผม
ทำจากเสาไม้สวยมาก
ใช่
ไม่ใช่เสาปูนนะไม้ไม้หรือปูน
ไม้ไม้ครับ
ไม้แท้เลยเนาะโอ้โหวัดนี้สวยมากครับ
ไม้ทั้งนั้นเลย
นี่แล้วแล้วเออโทษนะครับหลวงตาชื่นบวชที่นี่เลยไหมหรือว่าไปบวชที่ไหนครับ
ไปบวชที่นครพนมครับพระธาตุพระพนม
บวชที่นครพนมเนาะ โอ้บวชที่พระธาตุพนมเหรอ
วัดอะไรนะผมก็ลืมแล้วที่ท่านไปบวชอย่างนี้นะ
อ่าเพราะเพราะพระต้องมีต้นสังกัดอยู่เนาะพูดถึงพระแต่ละรูปจะต้องมีต้นสังกัดอยู่
ครับผม ท่านไม่ได้บวช
น่าแต่ไม่ใช่วัดที่บ้านบ้านเกิดนี้เนาะ
ครับ
ท่านไปบวชที่อื่นใช่ไหม
ไปบวชที่อื่นแต่ว่าเข้ามาอยู่ที่วัดนี่แหละครับ
อ๋อบวชที่อื่นแล้วก็มามาเข้ามาอยู่ที่วัดนี้
ครับ มาอยู่ที่วัดนี้
อ๋อหลวงตาชื่นมาอยู่วัดนี้เหมือนกันเหรอครับ
ครับมาอยู่แต่ว่าไม่ไม่นานก็ออกธุดงค์เลย
ไม่นานก็ออกธุดงค์สมัยนั้นเนาะ เมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนาะท่านก็ธุดงค์ตลอดเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไปอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน
ครับ
เขาเรียกว่าบ้านเสาเล้าใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
ไปอยู่ในพื้นที่ของเอ่อพี่ชายพี่ชายเนาะ
พี่ชาย ของตามั่น
อ่าทำเป็นที่พักสงฆ์ชั่วคราวอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็มีผู้คนไปกราบวงกราบไหว้นะเยอะแยะหมดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวตามไปดูบ้านเกิดของของพระ เอ่อหลวงหลวงตาชื่นเนาะอ่ะตามไปครับผม นี่ครับ เป็นรถของ น้องชายนะฮะหลวงตาชื่นนะโอ้ท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดแต่ว่า แข็งแรงนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ พ้นไหมพ้นไหมอ่ะพ้นนะครับ นี่ครับไปดูบ้านเกิดของหลวงตาชื่นกันนะครับอันนี้ผมอยู่ที่บ้าน เอ่อเสาเล้าใหญ่นะฮะหมู่บ้านนี้ใหญ่มาก นี่ครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของ หลวงตาชื่นเลยนะครับ ใครที่ ไม่เคยรู้ประวัติของท่านนะฮะก็ เข้ามาชมคลิปนี้ได้นะครับ นี่ฮะได้บุญกันทุกท่านเลยนะที่เข้ามาชมคลิปนะฮะ เนี่ยเป็นพระ พระป่านะครับ สายธุดงค์นะโอ้โหท่านเดินทาง สองพัน กิโลนะครับพระธุดงค์ ตลอดนะฮะ สิบพรรษาที่ผ่านมานะครับ ธุดงค์เหนือใต้ออกตกอีสานนะ แต่ทางใต้ไม่แน่ใจว่าท่านธุดงค์มาหรือยังนะฮะเนี่ย มาชมบ้านเกิดนะฮะ
ไม่ใช่บ้านลูกบ้านท่านนะ
อ๋อบ้านท่านคือหลังนี้เลย
ครับผมเข้ามาก็ดูใกล้
นี่ โอ้มีหมาดำน่ากลัว <laughs> หมาตัวดำ บ้านของหลวงตาชื่นนะฮะโอ้อันนี้ทำพิธีอะไรครับเนี่ย บายสี
เพื่อจะทำพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เป็นงานพรุ่งนี้
เอาไปเตรียมงาน
ที่วัดเอาไปเตรียมงานพรุ่งนี้
อันนี้
นี่บ้านเกิดเมืองนอน
ไปปูอยู่พ้น
อันนี้
คุณแม่ใคร
ภรรยา
อ๋อภรรยาของหลวงตาชื่นบอก โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่คุณแม่อะไรชื่ออะไร
อันนั้นนี่ยังสมเกี่ยว
แม่ตาล
คุณแม่ตาลสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่ตาลนะฮะคุณแม่ตาล
อันนั้นคือคือน้องสาวคนเล็กเขา
อันนี้น้องสาวคนเล็กสวัสดีครับนี่ครับ
อันนี้บ้านของท่านเลย
โอ้เป็นภรรยาของหลวงตาชื่นเนาะนะครับนี่บ้านบ้านเกิดเลยเนาะบ้านนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สมัย
อันนี้บ้านของ ครับผมบ้านเกิด อันนี้บ้านลูกเขยลูกสาว
อยู่คน
บ้านเกิดอยู่นู้นแต่ว่าบ้าน
อ๋อ อันนี้บ้านภรรยา
ภรรยาได้แต่งงานแล้วแยกมานี่ครับ
บ้านผัวเมียนะ
อ๋อแต่งงานแล้วแยกแยกแล้วมาอยู่ที่นี่
อ่าอยู่นี่
ในหมู่บ้านสาวเล้าใหญ่นี้ อ๋อแต่บ้านเกิดของหลวงตา
อยู่กับเนื้อกับผมนี่แหละครับ
อ๋ออยู่อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับผม
อ๋อบ้านบ้านของของพ่ออยู่อีกที่หนึ่งเนาะแต่อยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกัน
ครับผม แล้วแต่งงานแล้วก็แยกออกมาอยู่บ้านหลังนี้
อ๋อแต่งงานก็แยกมาอยู่หลังนี้เนาะ โอ้บ้านไม้เนาะอายุน่าจะหลายปีแล้วบ้านไม้หลังนี้นะครับ เนี่ยก็อยู่กันนี่นี่ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
ครับ
เจ็ดเจ็ดสิบน่าจะเจ็ดสิบหรือมั้ง
ยังไม่ถึง
อ๋อไม่ถึงเนาะ อ๋อไม่ถึงเนาะแต่หลวงตานี่เจ็ดสิบกว่าครับแล้วนะฮะหลวงตาชื่น
ที่ด้านด้านหลังท่านนี่ก็แบบสารวัตรกำนัน
อ๋อสารกำนันสวัสดีครับโอ้สารกำนันเป็นท่านผู้หญิงด้วย <laughs> เป็นผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิงผู้หญิงก็ได้
ผู้หญิงก็ได้สมัยนี้เนาะผู้หญิงผู้ใหญ่นะฮะ
นายกก็ยังเอายิ่งรัก
เฮ้ โอ้อันนี้ทำอะไรคะเนี่ยทำต้มอะไรเอ่ย
ขนมมั่งเรียกขนม
ไปไปงานที่พรุ่งนี้ใช่ไหมครับที่ที่ที่นู้นเนาะอ๋อเตรียมงานพรุ่งนี้จะมีงาน
ครับครับครับงาน อันนี้ก็ไม่นานนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ครับเดี๋ยวก็ผมก็จะเอาหลานสะใภ้กลับนะไปอยู่รักษาอยู่ที่งานนั่นแหละครับ
งานใหญ่ อืม อ๋อเหรอ อ๋อใช่ใช่ไปเดี๋ยวเราก็ไปครับนี่ครับนี่คือเป็นบ้านที่ว่าเออ เป็นภรรยาของเนาะเขาเรียกอะไรภรรยาเนาะหรือเปล่าเนาะของ
แต่ก่อนนั่นเลยครับหลวงตาชื่นครับ
หลวงตาชื่น อ๋อหลวงตาชื่นแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้นั่นกันแล้วเนาะก็คือตัดตัดออกจากกันแล้วเนาะคนละโลก
ไม่ใช่ครับ คนคนละอย่างคนละโลก
คนละโลกทางโลกทางธรรมก็คือตัดกันแล้วนะฮะอันนี้แค่พามาชม นะครับในบ้านที่ท่านอยู่นะฮะในสมัยนั้นนะฮะขอบคุณนะครับ บ้านเสาเล้าใหญ่ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
มีได้มีปาดเจอแล้ว